น้องๆเกือบไปแล้ว นกกระปูดแอบมาซุ่มอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
โห ฝนตกหนักมากเลย เป็นห่วงน้องๆจังเลยค่ะ น้องๆยังอยู่ตรงที่เดิมอยู่เลยอะค่ะ รถมองหาดูอยู่ที่เดิม ฝนมาเขาก็ขยับขยับหลบลงไปไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วค่ะ โอ้โห ถึงว่าวันนี้ เพิ่งจะบ่ายสองเองมืดมากๆเลยค่ะ พายุมาอีกแล้วค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้น้องๆปลอดภัยกันนะจ๊ะ
ฝนเบาลงแล้วค่ะ พ่อแม่นกก็คอยดูแลลูกนกตลอดค่ะ ตอนนี้ลูกนกย้ายฝั่งมาอยู่ตรงบริเวณด้านล่างนี้แล้วนะคะ ฝนตกเมื่อกี้โรสเห็นเขา หลบๆไปหน่อยหนึ่งไม่รู้หลังจากนั้นฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ฝนเบาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะ ย่องๆแอบไปดูสักหน่อยว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างค่ะ อุ๊ย <laughs> ยังอยู่ที่เดิมค่ะ น่ารักมากๆเลย <laughs> เมื่อกี้เป็นห่วงมากๆเลย ฝนมาทีเดียวแบบว่าหนักมากๆเลยนะคะ ยืนอยู่หลังบ้านค่ะ เห็นเขาแวบๆนะคะ หลังจากนั้นก็คือไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ฝนหนักมาก <laughs> เอ็นดู น่าเอ็นดูมากๆ โรสคิดว่านะคะ วันนี้หลายชั่วโมงแล้วค่ะที่เขาอยู่จุดนี้นะคะ เขาน่าจะย้ายจากฝั่งข้างบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ <laughs> ย้ายมุมนะคะ <laughs> เปลี่ยนมุม โอเคจ้า ขอให้ปลอดภัยกันนะ <laughs> แล้วน้องเป็นอะไรจ้าร้องแบบเนี้ย ร้องแบบนี้เหมือนทุกครั้งที่มีนกใหญ่มาเลยอะ แต่มองดูแล้วก็ไม่เห็นมีตัวอะไรใหญ่มาเลยอะ ทำไมร้องแบบนี้ ถ้าร้องแบบนี้โรสจะต้องมาดูค่ะ แล้วก็ทุกครั้งเลยจะเป็นแบบพวก นกใหญ่นะคะ หรือไม่งั้นก็กระรอกตัวใหญ่ค่ะ ที่แบบเขากลัวเขาจะทำเสียงประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าทำเสียงขู่ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะขู่พวกนกเล็กกระรอกเล็กอะไรแบบนี้ แต่คราวนี้เขาร้องเสียงเหมือนมีนกใหญ่มา แต่โรสก็ไม่เห็นมีตัวนกใหญ่อะไรมาเลยอะค่ะ ยังไง หรือว่าซุ่มอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังไงอะเขาร้องแบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูให้เขาหน่อยดีกว่าค่ะ อะไรจ๊ะ ไหนอะไม่เห็นมีนกใหญ่เลยอะ ดูลูกนกหน่อยว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ น่ะก็ยังอยู่นะคะ ลูกนกค่ะ แต่ว่าพ่อแม่ อุ๊ย นี่ไง นกกระปูดจริงๆด้วย ไปนู่นแล้วค่ะ โห ว่าแล้วเชียว มาซุ่มอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย พอโรส มาอยู่ตรงนี้นกกระปูดก็บินไปค่ะ โอ้ จริงๆด้วย ไม่พลาดเลยจริงๆนะคะ ถ้าเสียงแบบนี้คือนกกระปูดค่ะ โอ้โห เนี่ยอยู่แถวๆนี้เลยค่ะ เมื่อกี้เพิ่งบินไปอ่ะ เนี่ยว่าแล้วเชียว ร้องแบบนี้ต้องนกใหญ่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็นกกระปูดอยู่แถวเนี้ย แล้วลูกนกก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยลูกนกอยู่ตรงเนี้ย แล้วนกกระปูดเมื่อกี้อยู่แถวนี้เลยค่ะ โอ้โห ดูสิ ดีนะเนี่ยที่มาดูให้อ่ะ ถ้าเขากลัวนะคะ ถ้าเป็นพวกนกใหญ่ค่ะ เขาจะร้องเสียงแบบเนี้ยค่ะ เหมือนประมาณว่าเขากลัวเนาะ เขาก็ไม่กล้าทำเสียงที่แบบกระโตกกระตากอะไรแบบนี้มั้ง โรสก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เท่าที่สังเกตค่ะ ถ้าเสียงแบบนี้คือนกใหญ่ แต่โรสก็มองดูอยู่ไม่เห็นมีนกใหญ่เลยนะคะ ถ้าไม่เดินมานะ ก็ไม่รู้เลยเนี่ย ลูกนกอาจจะโดนจับไปแน่ๆเนี่ย โห แล้วน้องๆพากันมาอยู่ตรงนี้แล้วจะยังไงจ๊ะเนี่ย น่าจะปลอดภัยไหมอ่ะ ขอให้ปลอดภัยนะจ๊ะ